การบริหารจิตและการเจริญปัญญา เรื่อง วิธีฝึกสมาธิเบื้องต้น
ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็ หยุด ใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างสบายสบายนะจ๊ะ เอาใจแตะไปเบาๆ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ค่อยๆตรึก นึกถึงดวงใส หยุดเข้าไปในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงพระแก้วขาวใส หยุด ไปที่กลางองค์พระ แก้วขาวใส ค่อยๆประคับประคองไปเบาๆสบายๆวางเบาๆพร้อมกับผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ให้ผ่อนคลายไปด้วย อย่าไปลุ้นเร่งเพ่งหรือจ้องนะจ๊ะ วางเบาๆหลับตาพอสบายๆ ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบานให้มันแจ่มชื่น ถ้าเราได้ฝึกฝนกัน บ่อยๆ ทุกวัน อย่างสม่ำเสมอ โดยเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้นะ ว่าเป็นวัตถุประสงค์ของชีวิต มันก็จะทำให้เราเนี่ย ง่ายขึ้น ในการที่จะวางใจ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และโดยเฉพาะ ตรงกลางกายฐานที่7เนี่ย เราได้เรียนรู้ ว่า ตายก็ต้องตายตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ จำง่ายๆภายในกลางท้องนะ เมื่อตายตรงนี้ แล้วเราก็หลีกเลี่ยงความตายไม่ได้ แม้ว่าเราไม่อยากจะตาย แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ อีกทั้งเราก็เคยตายกันมาแล้วนะนับภพนับชาติไม่ถ้วน แต่เราก็ลืมไปแล้ว แล้วพอจะนึกถึงเรื่องความตายทีไรเนี่ยเราก็กลัว วิตกกังวล ทั้งที่กลัวตายก็ต้องตายเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเตรียมตัวของเราดีกว่าเมื่อมันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้พ้น โดยเราได้ศึกษา ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเดินทางไปสู่ปรโลก ว่าจะต้อง ไปด้วยความใสและหมองแล้วก็ตายตรงนี้ ถ้าใจผ่องใส ไม่เศร้าหมองก็ไปดี ไปสบายไปสุคติโลกสวรรค์ ถ้าใจหมอง ไม่ผ่องใสก็ไปอบาย นี่หลักวิชามันมีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชีวิตหลังความตายนั้นยาวนาน กว่าชีวิตในเมืองมนุษย์ ถ้าทุกข์ก็ทุกข์นาน สุขก็สุขนาน แถมไม่มีการทำมาหากินแบบมนุษย์ เป็นอยู่ได้โดยบุญและบาป ที่กระทำเอาไว้ตอน เรายังมีชีวิตอยู่ เพราะเหตุนี้แหละเราจึงต้องให้ความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวที่จะตาย ซึ่งเราจะต้องพร้อมเสมอ เราจะมาใช้คำว่ายังไม่พร้อมที่จะตาย เพราะว่าลูกก็ยังไม่โต งานก็ยังไม่เสร็จ บุญก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอย่างเต็มที่ หรือเรายังมีความสมบูรณ์ หรือโภคทรัพย์พวกพ้องบริวารอำนาจวาสนาอยู่ เรายังไม่อยากตายเนี่ย เราจะไปอ้างเหตุผลอย่างไรเนี่ย เมื่อถึงเวลาหมดบุญหมดอายุไขหรือกรรมมาตัดรอนนั้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะจ๊ะ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องให้ความสำคัญ กับการเตรียมตัวของเราให้มันพร้อม ที่จะเดินทางออกจากกายมนุษย์ จะโดยฉับพลันหรือว่าค่อยเป็นค่อยไป แบบ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ค่อยๆได้ทำใจ ยอมรับ ว่าต้องตายแน่ หรือปุ๊บปั๊บกระทันหันเนี่ย เรามันก็ต้องพร้อมเสมอ เพราะเหตุนี้แหละเราจึง จะต้องให้ความสำคัญ ในการฝึกใจเอาไว้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะว่ามันตายตรงนี้นะ การทำฐานที่7ให้มันสว่าง ให้มีองค์พระหรือดวงธรรมปรากฏ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการเตรียมตัวของเราให้พร้อม ที่จะรับสถานการณ์นั้น ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราอยู่ตรงไหนตอนไหนที่ไหน เพราะฉะนั้นใครที่เกียจคร้าน หรือประมาท ในการดำเนินชีวิต เกียจคร้านในการทำความเพียร ที่จะฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งภายในตัว มันก็จะต้องคิดกันใหม่นะลูกนะ ต้องคิดกันใหม่ซะแล้วล่ะ จะต้องมาให้ความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ ให้ใจมาอยู่ในกลางกายฐานที่7ควบคู่กับการทำมาหากินหรือการครองเรือน หรือในทุกๆกิจกรรม ในทุกหนทุกแห่ง อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นอุปสรรค ขัดขวางในการฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน เราฝึกได้ในทุกสถานที่ นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องทำควบคู่กันไปในชีวิตประจำวันนะลูกนะ ฝึกเอาไว้เรื่อยๆ แล้วว่าในทุกๆอาทิตย์ ที่เราจะมาทำบุญประจำอาทิตย์ โดยการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาเนี่ย มันจะได้มีหลักของใจ แล้วก็ถูกหลักวิชา ทั้งก่อนการทำทานการให้ก็ดีเนี่ย ใจมันก็ใส จะรักษาศีลใจก็ใส จะเริ่มภาวนาใจก็ใส มันถูกหลักวิชา แล้วมันก็จะง่าย เมื่อใจมันมีหลัก อยู่ภายใน ที่ เราทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ภาษาธรรมะก็เรียกว่าภาวิตาพาหุลีกตา บ่อยๆเนืองๆมันก็ง่าย บอกให้หลับตาเนี่ยใจมันก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายใน ในศูนย์กลางกายฐานที่7มันเข้าไปเลยเนี่ย ความสว่างก็จะเกิดขึ้น ดวงใสองค์พระใสๆก็จะผุดผ่านมาในกลางกายของเรา บุญอะไรจะไม่ใหญ่เท่ากับหยุดใจเนี่ยเป็นไม่มี ซึ่งจะเป็นฐานรองรับบารมีอย่างอื่น ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น แล้วก็นึกอธิษฐานจิตเมื่อบุญเกิดขึ้นในกลางกายของเราแล้วนะ เป็นดวงใสๆว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย เรากำลังสร้างบารมีอยู่ ให้ได้ผลบุญปัจจุบัน บันดาลให้ สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ธุรกิจการงาน อันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม มีดวงปัญญาที่จะแก้ไขปัญหา ข้อสงสัย ของผู้ที่เราไปชวนนั่นนะ ให้มันหมดสิ้นไป แปลเปลี่ยนมาเป็นความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย แล้วมาสร้างบุญร่วมกัน มาสร้างบารมีร่วมกัน ให้เราสามารถ ทำบุญได้ทุกๆบุญ ไม่ตกไม่หล่นเลย เราจะได้ประมาทในการดำเนินชีวิต คิดสร้างบารมีตลอด ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับตื่นนั่งนอนยืนเดิน ควบคู่กับการทำมาหากินการครองเรือน ให้เราเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายนะ ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจในทุกสิ่ง ที่เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีนั้นน่ะ ข้อบกพร่องอะไรในชาตินี้ของเราเนี่ยให้มันหมดไป อย่าได้ติดไปในภพเบื้องหน้า ในภพเบื้องหน้าก็ขอให้เรามีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างแต่กุศลธรรมความดีงาม ตั้งแต่เกิดจนหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติ ตราบถึงที่สุดแห่งธรรม ชาตินี้ เมื่อถึงคราวจะหมดอายุไข ก็อย่าให้มีความทุกข์ทรมาน จะเจ็บจะป่วยไข้ก็อย่าทรมาน จะแก่เฒ่าชราก็อย่าให้หลงลืม มีพระรัตนตรัยปรากฏแจ่มใส ตอนนี้เราก็นึกถึงบุญอุทิศ ส่วนกุศลไป อย่างบรรพบุรุษบุพการี รวมทั้งคู่กรรมคู่เวรและก็แผ่เมตตาไปด้วยนะจ๊ะ